ทีมแชมป์ยุโรปจ้างหมอผีเพื่อช่วยทีมคว้าแชมป์
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru The Racer Ben วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสายมูนะครับมูเตลูที่หลายๆคนอาจจะมีความชอบแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับผม อย่างเช่น เวลาออกไปเตะบอลเนี่ยบางคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใส่เสื้อสีอะไรดี เพื่อนนัดกันไปใส่เสื้อสีขาว เราเคยใส่สีขาวตัวนี้แล้วยิงเข้าประตูบ่อย เวลาลงเตะเนี่ยชอบก้าวขาขวาก่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นความเชื่อแหละครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องราวของประธานสโมสรเลยครับ ซึ่งเป็นประธานทีมดังจากดินแดนฝอยทองที่ประเทศโปรตุเกสครับเขาคนนี้ครับมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เป็นอย่างมากเรียกว่าเป็นสายมูเลยครับเขาถึงขนาดจ้างหมอผีมาช่วยเลยนะครับเพื่อให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกพร้อมกับจ่ายค่าจ้างสูงถึงปีละ7ล้านบาทนะครับคิดเป็นเงินยูโรก็ 180,000 ยูโรเลยทีเดียวครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมโหดร้ายมากๆนะครับประธานคนนี้ครับก็คือประธานของ FC ปอร์โต้ครับทีมดังแห่งลีกโปรตุเกสนั่นเองครับนั่นคือฮอร์เก้ นูโน ปินโต ดาคอสตาเขาคนนี้ทำการจ้างมาดาเรนา อาโรโซครับมาดูแลในตำแหน่งแพทย์ของสโมสรนี่เดี๋ยวก่อนนะแพทย์ของสโมสรเนี่ยใช้การรักษาอย่างไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการคว้าแชมป์นะมาดูครับจริงๆแล้วอาโรโซเนี่ยไม่ใช่หมอนะครับที่จะมาช่วยดูแลอาการบาดเจ็บของนักเตะทั่วไปซึ่งความจริงแล้วเขามีอาชีพเป็นหมอผีครับที่สามารถมองเห็นอนาคตแล้วก็ทำนายผลการแข่งขันได้ล่วงหน้า เอาสิทำยังไงล่ะเดี๋ยวจะรู้หรือเปล่าว่านักเตะคนนี้จะยิงก็เลยต้องส่งคนนี้ลงอะไรแบบนี้หรือเปล่าเรียกว่าแหมไม่ได้เล่ก็เอาด้วยกลไม่ได้กลก็เอาด้วยคาถาอะไรแบบนั้นนะครับและการที่เอาหมอผีแบบนี้ครับมันส่งผลกระทบต่อทีมมากทีเดียวนะครับเพราะทางอาโรโซคนนี้กลายเป็นสตาฟที่ได้รับเงินสูงสุดในสโมสรที่ได้รับรายรับถึง7ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวฮะอย่างที่ได้บอกไปว่าได้เยอะมากนะครับทั้งที่พวกเขาเนี่ยต้องพยายามประหยัดงบประมาณเยอะแยะมากมายเพราะว่าทีมนั้นก็เจอในเรื่องของกฎ Financial Fair Play เล่นงานอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่ายุคโควิดอะไรแบบนี้ครับทางด้านของนูโน ปินโตเดคาร์ลอสคนนี้ครับก็ถูกแฟนบอลรุมจวกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าโหเป็นพวกแบบว่างมงายสายมูเตลูนี่มันโลกที่เจริญแล้วมาคิดอะไรแบบนั้นนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับเคยมีทีมทีมหนึ่งครับเคยจ้างหมอผีคนนี้มาแล้วครับนั่นคือประธานของเบนฟิก้าครับอย่างลุยส์เฟลิเป้เวียร่านะครับก็เคยจ้างหมอผีคนนี้มาช่วยทีมคว้าแชมป์ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นะครับเรียกได้ว่าแหมหมอผีคนนี้นะครับขายดีมากๆนะครับทางด้านของมาดาเลนาอาโรโซคนนี้นะครับซึ่งย้อนกลับไปครับเอสตาดิโอดาลุสครับของเบนฟิก้าเนี่ยเคยเป็นทริปเปิลแชมป์เลยนะครับในปี 2017 ครับคว้าแชมป์ลีกคว้าแชมป์ทาก้าเดโปรตุเกาแล้วก็คว้าแชมป์ซูเปอร์ทาก้าคานดิโดเดเปอร์เลวาร่านะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหทริปเปิลแชมป์ในปีนั้นเนี่ยโอ้โหหมอผีคนนี้ได้รับเครดิตไปเต็มๆนะครับและตอนนี้เขาก็มาอยู่กับ FC ปอร์โต้นะครับและปอร์โต้ทีมนี้ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนะครับโอ้โหชื่อเสียงของมาดาเลนาอาโรโซคนนี้ดังหนักขึ้นมาอีกนะครับอัพค่าตัวขึ้นมาอีกเลยครับปกติเนี่ยได้เงิน7ล้านบาทต่อปีก็ถือว่าเยอะนะครับอย่าไปเทียบกับนักบอลนะคือโหปีละ7ล้านผมว่าไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็เขาคนนี้ครับช่วยให้ FC ปอร์โต้คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับทำแต้มห่างสปอร์ติ้งลิสบอนไป6แต้มแล้วก็ช่วยให้ปอร์โต้นั้นคว้าแชมป์สมัยที่30ได้สำเร็จนะครับแล้วก็พาช่วยทีมเนี่ยเอา ได้แชมป์นะครับทาก้าเดโปรตุเกาได้ด้วยครับในรอบชิงเนี่ยเอาชนะทอนเดล่าไปได้3-1 แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ 18 ได้สำเร็จนะครับถ้าเกิดว่าปีนี้ครับ FC ปอร์โต้เป็น double แชมป์ของโปรตุเกสนะครับผมต้องบอกว่าคอเก้นูโนปินโตเดคอสตาคนนี้ไม่รู้หรอกครับจริงไม่จริงแต่ก็ได้เครดิตเหมือนกันว่าในการเอาหมอผีคนนี้มาก็ทำให้ทีมได้แชมป์สำหรับทางด้านของมาดาเลนาอาโรโซคนนี้ครับโดยต้องบอกว่าเซโจคอนไซเซานะครับก็งงๆเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เมื่อทีมได้ double แชมป์เขาก็โอเคครับทำให้ทีมเอสตาดิโอโดดากราวนั้นกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งและดาวยิงของทีมก็คือเบดิตาเรมี่ครับตาเรมี่คนนี้ครับอายุ 29 ปีนะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติอิหร่านทำผลงานได้ดีและก็หลายทีมต้องการตัวอยู่เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสายมูเตลูครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับเรื่องที่อดีตแชมป์ยุโรปทีมนี้จ้างหมอผีมาเพื่อคว้าแชมป์แล้วก็ได้แชมป์จริงๆนะครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ StepGuru วันนี้เราสเปซลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100%ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @stepguru.